นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ กายาวาจาจิตตามังวันทา
ชัยยะชัยยะธัมโม
คาเทมบดี
ชัย ยะชัยยะสังโฆ
เส สุโท
ชัยยะชัยยะ
สุนเทีย เทวา
ราชา
เช
โทนะโมพุทธา
เมียทุติยมปี
ยะ นะมะอะอุมะอะอุ
กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาโป เช เมียตาติยมปี
ลาโภปิโยนะสุปันนานัง อหังวันทามิสีสุขปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันเทวาองค์เจ้าปู่เจ้าย่า ตรงกลางเลยคุณปู่ สาธุสาธุสาธุเมตตายะภิกข
นาคาคันธาปริตัง กายาวาจาเจนตัง
สัมพุทธัสสะ
อหัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วันทา นางพญานา
อาจาริยเทวา
ชินี
มุนีสิทธิ
สี
มาตาปิ
ปทุมมา
ยาสีปทุมมา
เวสุนเทีย
พระเพิงพระพาย
เทวีปัว
แม่พระโพสพ
ชี เมียทุ
แม่พระคงคา
ติยมปี
แม่พระธรณ
กายา
ี เจตนา
วาจาจิตตังมังวันทา
และไม่ได้เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
นางพญานาคินี สี ปทุมมา
เปิดขุมมหาสมบัติเปิดความมั่งคั่งเปิดความร่ำรวย
วิสุทธิ เทวีปัวชี เมี
เปิดความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ตาติยมปี
วตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา
กายาวาจาจิตตัง
เทวคารวตานาคาคารวตา
อหัง วันทา
ผมประกายโลกผู้เต็มไปด้วยเมตตาธรรมอันหาประมาณไม่ได้
นางพญานาคินี
เราลูกหลานขอน้อมอาราธนาบารมีองค์
สี
มะอิมินา
ปทุมมาวิสุทธิ
สกาเลนะธัมมัง
อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา
ทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ
นาคา มหิทธิกาเตปิอัมหิบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาเทวบูชา นาคาบูชา คุณบิดามารดาบูชา ปู่ย่าตายายบูชา ครูอุปชาอาจารย์บูชาผู้ทำการสักการะสิทธัตถปสินะมะสิโรเมพุทธเทวันจะ สา ธุเวโรตัปปะปัสสาสติยักขานัง
กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุทโธ เวสุนเทียมเทวา
บารมีองค์พระปู่มยาได้โปรดเสด็จมาณพิธีบัดนี้ลูกหลานขอกราบไหว้ มหานาคาปูเชมา จงมีแต่ทรัพย์สินเงินทอง สาธุวิรูปักเข
ยามวาจาเจียนตามอหัง
ปุชยามังอวิโก
วันทา
เขา
นางพญานาชินี เสียปทุมมา เวสุทเทียเทวีปัวชี เมียทัวติยมปี กายาวาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิเทวีปัวเช เมีย
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านปงย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสมมาลามาลาย ข้าไหว้สักกาวันทนัง องค์เจ้าผู้เสด็จปู่ศรีสุทโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบายองค์เจ้าผู้ศรีสุทโธยอดแห่งปราชญ์งามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมทันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนธรรม สาธุสาธุขอบูชา สาธุทวงมาลาทรงกลิ่นหวนไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวาย พระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัย สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล